ใกล้ๆกกโอกจ้ะ ใบโอกเต็มเลย
It's good. Goodbye, everybody. สวัสดีค่ะ อร่อยมาก
จะทำน้ำส้มคั้นให้ พ่อใหญ่ได้จ้ะ วิตามินซีจากส้มเนาะไอเฮ็ดให้เพิ่นคู่มื้อเลยจ้ะ เพราะว่า ในอันนั้นมันก็โอเคอยู่แหละ แต่ว่าไอคิดว่า ถ้าเฮ็ดแบบสดๆนี่มันจะได้รับวิตามินเต็มๆเนาะ อันนี้เป็นส้มเปลือกแข็ง พ่อใหญ่ไปจ่ายตลาด ถ้าไปจ่ายเนี่ยสิซื้อส้มเปลือกบาง กิจวัตรแต่ละมื้อประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสอันนี้พ่อใหญ่มาซื้อให้อ้ายเลย ที่ปั่นอะนะ ไอ้มักปั่นเอา ซุปให้เพิ่นจ้ะ บ่ต้องผสมน้ำผสมหยังเลยเด้อ แต่ว่าแย่ลงไปพ่อใหญ่อิ่ม เข้าบ่ได้ หมดเลยจ้ะ นี้
What do you do, KPP? You
This is I make the juice, orange juice for my husband, right?
For, so he can get
Vitamin C. Look at this. My God, oh la la.
Oh, beautiful. Oh my God, this is a beautiful orange juice, fresh orange juice, perfect for getting some strength against the virus. อร่อยมาก
อันนี้ก็เป็นของอ้ายเห็นบ่นี่ แค่ just three orange นะป๊า
Yeah, good. And they are very tasty, very, very sweet.
สามลูกได้สองแก้ว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KPP Channel อันนี้เป็นห้องเก็บของของพวกอายเลยจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะ อายจะปลูกกระเทียม ใบหนนะก็เลยว่าสิมาปลูกไว้เพราะว่ามันสิเข้ายามน้ำร้อนแล้ว ไอสิปลูกผักสวนครัว แรกๆไอ้ว่าสิไปซื้ออันนี้มาผักสลัดมาปลูก แต่ว่าบ่ได้จ้ะเพราะว่าหมากมันปิดไอ้สิปลูกแต่ตรง โอ้ไส้เดือน ตรงที่มันบ่มีหญ้านี่เลยจ้ะไอ้สิเฮ็ดแปลงผัก แล้วก็สิไปซื้อสลัดมาปลูกจ้ะแค่สองแถวก็พอดอกน้ำอืดจะปลูกบ่ปลูกสองแถวน้อยๆก็พอกินแล้วล่ะปลูกเพื่อสุขภาพดีออกกำลังกาย good exercise บรรยากาศดีวันนี้เราต้องปลูกผักกินเฮ็ดให้ดินมันรั่วแล้วเราก็ไปซื้อปุ๋ยมาใส่เนาะ หาคนนี้ออกไป อยู่บ้านก็ไม่มีแต่จ้าออกข้างนอกก็ได้เขาก็หากิจวัตรทำในวันที่2ที่3ที่2เนี่ยเนาะที่2ที่เขาประกาศภาวะฉุกเฉินของฝรั่งเศสนะนี่เดี๋ยวเอากระเทียมมาปลูกมันก็งามซื้อสลัดมาปลูกกันนี่ Tomorrow I will go to the market, to the shop to buy.
Oh, we will go tomorrow. We go.
Yeah, to buy some salad.
Okay. Yeah.
อันนี้เป็นพาสลีย์ไอ้เอามาปลูกได้สิย้ายไปปลูกอยู่พุ่นดอกไม้นี่ก็ย้ายมาจากตรงพุ่นจ้ะดอกอันนี้นะตามธรรมชาติหลายๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บมาปลูกเนาะงามนะสีม่วง purple purple ได้สองแถวน้อยๆจ้ะ
Cute, your little garden, I like.
แม่บอกว่าสวนเธอน่ารักขนาดนั้นสวนน้อยๆของไอ้ทำนี่ก็กินทำ ได้
When you are farmer, you are farmer all your life. You cannot see ground without.
ที่ว่า งามปันไดละคู่นึงนี่ แม่อายนะปลูกผักอิหยังก็ได้กิน มือเพิ่นเย็นอะนะ อายกะปลูกได้กินอยู่เด้อ แต่บ่ค่อยปลูกอยู่บ้าน ไปแต่โคกแต่ดง อันนี้ใส่ได้เลยเด้อนี่เก็บเอาหากออกนิดหน่อย ดินล้วนซุยดีดี แล้วมีมะเขือเนาะเอามาปลูก พริก เพิ่นเอาหญ้าไปปลูกตรงที่ มันหัวโล้น หญ้าเด้อจ้ะนี่ เอาหญ้าไปเอาไว้ตรงที่บ่มีหญ้า กองดากใส่คาเมล่านะ Your ass เห็นบ่ปลูกหญ้า ถอดถุงมือ <laughs> เฮือนตรงนี้นะใกล้ๆกกโอกจ้ะ ใบโอกเต็มเลย อยู่กับคนมีระเบียบมันต้องมีระเบียบนำเพิ่นเด้อจ้ะดีเลยจะตั้งใจเจ้าของบ่ได้จะบ่ได้ฝืนนะจ้ะมันก็ดีกับเรา มีระเบียบไปในตัว เป็นความสวยงาม อีกแบบ สรุปแล้ว ได้3แปลงจ้ะ ส่วนน้อยๆของไอ้ลองปลูกกันเนาะ ถ้ามันงามก็สิไปขยายอยู่หลังเฮือนพุ่นละ ห่อนด้วยจ้ะห่อนมื้อนี้นะ เสร็จนี้ก็สิไปกินกาแฟแล้วก็พักผ่อนเนาะพี่น้องจ้ะ มากินผักเราก็ต้องปลูกผักกิน เห็นว่านี่ตรงนี้นะ หญ้ามันหลายคูตรงนี้นะ เดี๋ยวเก็บ อันนี้ออกก่อน โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไอสิพาพี่น้องไปกินกาแฟเนาะ
What are you going to grow here?
สลัดจ้ะ Maybe chili
Yeah.
and eggplant if they have.
Okay.
Now it's the season.
Yes, sure.
It's start
Yeah.
hot, so growing easy for
Yeah.
Thai vegetable.
Okay.
ตอนนี้ก็มาพักผ่อน we are relax now after work in a garden.
Doing the gardening
Yeah.
for the day, beautiful day today.
ครอบครัวดีจ้ะ ถ้าทำงานหนักๆอย่างแบบนี้นะบ่ได้เป็กเหล้าเป็กเบียร์ดอก เป็กcoffee บิสกิตของไอเป็นคาปูชิโน่อายุ
Espresso.
You are wet
Espresso. Yes.
working hard.
Ah yes, too hard.
<laughs>
But if we want to survive, we have to plant our salad.
This is the time now. Tomorrow maybe we go to the shop to buy the what I need.
The grain for the salad.
I only have four in the pot.
Really?
อ๋อคาฟูไงปะคาฟูมื้อละซื้อไปคาฟูจ้ะไปซื้อสลัดมาปลูก <sighs> Too good. Need to sleep maybe. No? You move a lot. Get up early. พยายามตื่นจากโมง What time you woke up?
8 o'clock.
8 โมงไอตื่น8 โมงครึ่งไปแล้วไปซื้อของ
First time 6:45.
Lucky me.
But a day like this is
มื้อนี้กะเป็นมื้อที่สองที่ประกาศภาวะฉุกเฉินในฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะพวกอายกะเฮ็ดภารกิจในบ้านกันเนาะ Today is the second day.
Yes, that we are locked in.
Yeah, second day we cannot go out, but not a big deal, right? Because
No, because we can go out for shopping for food.
we still lucky because we are not far from the forest, so you can walk, you can breathe a good air.
But people in city,
Yeah, like a Paris, no?
they are locked in. Yeah.
In condo, right?
Yeah.
Big problem, no?
Big, big problem.
Yeah.
For us, it's no change, except we cannot go to the seaside.
Yeah. พวกอายบ่มีปัญหาหยังดอก มันมีปัญหาแค่อายบ่สามารถไปทะเลไปแกรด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 ได้เนาะ So maybe it's the time to say goodbye. You say?
So, goodbye to everybody. Sawadika.
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> We start again, it's good.
<laughs>
Goodbye, everybody.
สวัสดีค่ะ <laughs>
Sawadika.